ว่าเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนว่วมุ่งตรองต่อนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้หนั่งขัดสมาเดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้งมือข้างขวาจรดอนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆ ขอดลูกพอสบายบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบ,บานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ไว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำแจงเราให้วงวางให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ทำใจว่างๆนะจ๊ะแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทินเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดการเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเนื้อจุดตัดขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญเพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรานะจ๊ะแล้วก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนานิพนธ์ที่พระบุดธเจ้าและอาหารหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์นับสงไขพระองค์ไม่ท้วนเมื่อท่านเบื่อนหน่ายในการเวียนว่ายแต่เกิดในวัตฏสงสารท่านก็คลายความผูกพันอย่างทุกสิ่ง ใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงเนี้หยุดอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรา,ารหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอราหาันต์ทั้งหลายท่านหยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะี่ยจนกระทั้งถูกส่วนก็ตกส่วนก็ไปสู่ข้างในใจก็เคลื่อนก็ไปสู่ข้างในแล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆบริสุทธิ์ใส มือนกระจกส่องเงาหน้าบ้างเหมือนน้ำใสๆบ้างเหมือนแก้วบ้างเหมือนเพชรใสๆย,ยิ่ยงกว่านั้นกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใส่ยเย็นมันแสงจันทในคืนวันเพ็ญอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ บรบมีของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากันปรากฏขึ้นที่กลางกายฐานที่เจ็ดดวงนี้เป็นดวงธรรมเบื้องต้นดวงแรกเรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรมมักแปลว่า หนทางเบื้องต้นหรือจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนานิาพพาเพราะมรรคผลนิพพานอยู่ในตัวในกายมนุษย์ท่านก็นหยุดใจนิ่งอย่างนี้เรื่อยไปใจก็นิ่งแน่นนุ่มนวลสะอาดบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลา แล้วก็เคลื่อนกับไปสู่ภายในในแนวดิง่งก็เข้าไปถึงดวงศีดวงสมาธิดวงปัญญาโดยมุดโดยมุติยาณทัศนนะซึ่งสัอนซ้อนกันอยู่ภายในซึ่งกันและกันดวงศีลซ้อนอยู่ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสีฐาน ดวงสมาธิซ่อนอยู่กลางดวงศีลดวงปัญญาซ่อนอยู่กลางดวงสมาธิดวงวิมุตติซ่อนอยู่ในกลางดวงปัญญาโดยมุติยานทัศนะซ่อนอยู่ในกลางดวงวิมุตติเป็นชั้นชั้นเข้าไปกลางดวงวิมุติยานทัศนะก็ขยายมาเป็นกายมนุษย์ ละเอียดหน้าตามป็นตัวเองนั่งสมาธิอันหน้าออกไปทางเดียวกกายมนุษย์อยากก็จะเห็นอย่างเนี้ยเป็นชั้นๆเข้าไปกายจะถูกถอดเป็นชั้นๆเข้าไปแต่และกายถูกเชื่อมโดยทำหกดวง ใสบริสุทธิ์ทั่งถึงกายทิพย์หยาบละเอียดกาย,ย,าร,ย,กายารูปภพหยาบละเอียดกายรมปภพหยาบละเอียดกายรรโคตรภูหยาบละเอียดนาตักย่อนก็ห้าวานิดหน่อยกายทำราโสดาบันนาตักห้าวา สง้าวาเกตอ,อกวุตูมกายธรรมพระสกทาคามีนาตักสิบวาสงสิบวาเกตอ,อกวุตรูมใสบริสุทธ์ด้วยกลางกายธรรมพระนาคามีหยาบเรียกันนาตักสิบห้าวาสงสิบห้าวาเกตอ,อกวุตูมใสบริสุทธยิ่งขึ้น เร่งถึงกายทางพาระอรหันต์ทั้งหยาบทั้งละเอียดนาทักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาใสเกินใสบริสุทธิ์มากซ้อนๆกันอยู่กายใหญ่ซ้อนอยู่ในกลางกายเล็กเป็นชั้นๆเข้าไปซ้อนๆกันกายที่สำคัญคือกายธรรม กันแต่กายทำโคตปูโสดาสิกิตอาการนาการลายกายเป้าหมายคือกายทำบรรลตผลอาทิตั์ยี่ส,สาาาาากกาิบวาโ์ทงยี่สิบวาท่านบรรลุทำไปอย่างนี้เนี่ยทุกพปรองค์เหมือนกันหมดแล้วก็รำมอทายทอดกับระสาวกมนุษย์เทวดาทั้งหลาย ซึ่งก่อนล้วนจะมีกายทำไอเด็กเ่าถึงธรรมกายเียวกับพองค์ทุกๆพองค์จะเป็นอย่างนี้แหละนี่คือทางมรรคผลนิพพานต้องเดินอย่างนี้เดบคุณหลงปูพระมงคุเทวดุดีสดจันทสโรพระผู้ปรับมารท่านบอกว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องตน้นจงกระทั่งเป็นพระราหันต้องเป็นอย่างนี้ผิดจากนี้ไม่ใช่เมื่อท่านยืนยันอย่างนี้แล้วเ,เน,นี่ยเราเปลูปหาานท่านก็ต้องดำเนินอ,อร่อยตามฝึกใจให้หยุดให้นิ่งอยู่ที่กลางกายให้เข้าถึงพระรตนตรยัในตัว ในช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งที่รล,ลึกที่แท้จริงของเราทั้งในยามที่เรายังแข็งแรงอยู่หรือยามที่ร่างกายอ่อนแอเจ็บไข้ได้ป่วยแม้กระทั่งไกล้จละโลกนี่เป็นงานที่แท้จริงของเราเป็นกิจที่จะต้องทำ ละเกี่ยวกับตัวของเราเข้าถึงได้ก็จะมีความสุขที่ไม่มีประมาณมีความสุขมีความบริสุทธิ์สว่างเห็นแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผยเราก็จะได้รู้จักตัวของเราเอง นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเดียวนะจ๊ะอีกทั้งจะเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขสำหรับชีวิตปัจจุบันชาตินี้แหละทั้งอริยบทนั่งนอนยืนเดินจะเป็นสุขอย่างยิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงธรรมใสๆกายในกายหรือองค์พระธรรมกาย ที่อยู่กลางกายของเรานะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาฝึกใจให้หยุดนิ่งฝึกนิ่งให้ตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดในกลางดวงใสใสอย่างเบาเบสบายสบายใจเย็นเย็นให้ตรึกนึก ถึงดวงใสใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดกลางท้องของเราะจ้ะอย่างเบาเบาสบายๆพร้อมกับประคองใจหยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาเบาสม่ำเสมอว่า สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่ใจกลางดวงใสใสสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้เจนกว่าใจจะหยุดนิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองถือเกิดความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไปเมื่อเราเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหังต่อไปแต่เมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาใหม่และก็ภาวนาสัมมาอรหังประคองใจกันไปอย่างที่นะจ๊ะเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบายเหมาะสมที่โลกทุกคนผู้มีบุญจะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าอย่างถูกหลักวิชา ให้สมหรับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจะให้วันคืนล่งไปลงไปได้วยการเป็นอยู่ด้วยความ็นประมาทฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้เข้าถึงพระรัตนตรัยกันอย่างนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนสมหวังหนึ่งใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ